กดดันไม่อยากความกดดันมานานแล้ว ครับกดดันมานานแล้ว
ใจเย็น
ครับ
ๆนิ่งๆจังใดก็แล้วแต่มาอยู่น้ำพี่น้องแล้วบ่ทิ้ง
ครับ
จังใดก็บ่ทิ้งเฮาสิอยู่น้ำกันจังซี่ตลอดไป เดี๋ยวให้หัวหน้าทำใจสักนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าเห็นพี่น้องเห็นพี่น้องจริงใจเนี่ย พวกผมเนี่ยมันกัดทนบ่ได้คือกันเลย
ครับ
น้ำตามันจะไหลมาแต่ถนนบุญเลย มื้อนี้ก็เลยดีกว่า ครับก็ขอบคุณหลายๆคุณป้าคุณลุงที่ให้ความ
ค่ะ
รักให้ความเอ็นดู บัดนี้มีลูกมีหลานจังซี่แล้ว บ่ต้องไป ย่านผู้ใดให้กล้าแสดงออก
ชาวบ้าน
ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองถูกต้องที่สุด
คุณป้าคุณอาคุณแม่
จับมือกันประสานมือกันรวมเป็นหนึ่ง
ถึงกับ ซาบซึ้งจน
มีหยังให้บอกผอผอก็สิบอกหัวหน้าเฮา
น้ำตาไหล ร้องไห้ไปตามๆกัน
พวกผมก็สิมา ครับ
ครับ ครับผม
ที่เห็นเอ FIO เข้ามา
ครับ อ่ะโอเคผมดีใจมื้อนี้ถือว่าได้ความจริงใจได้หัวใจของพี่น้องได้หัวใจของป้าป้าลุงๆทุกคนขออนุญาตให้หัวหน้าได้เว้าความจริงจากใจของเราสักหน่อยครับเชิญครับ
ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ในวันนี้
ท่านก็เป็นปลาแล้ว
ขอบคุณมากครับ อันดับแรก กับข้าวต้มไก่นะครับอร่อยมากนะครับกับข้าวทุกอย่างอร่อยมาก
ข้าวอร่อยครับ
ผม ผมเข้าใจหัวอกของแม่ กับกับพ่อทุกคน
ครับผม
คือผมก็เป็น
เป็นลูกหลานบ้านนอกเหมือนกัน
เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ญาติพี่นะญาติพี่น้องผมก็เหมือนพวกท่านนี่แหละผมเป็นคนจังหวัดเชียงราย ผมรู้เห็น มาตลอดว่าพวกเราเนี่ยถูกรังแกถูกเอารัดเอาเปรียบ ผมถึงเข้าใจเงิน หลักหมื่น สำหรับพวกเราเนี่ย มันมีค่ามาก นะครับมันหายากแต่พวกเราก็ถูกเขา คนที่เขามีความรู้มากกว่าเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะยิ่งเป็นผู้นำของพวกเราอีกนะครับดังนั้น อย่างที่ผมบอก มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับมันเป็นการฉ้อโกงประชาชนขอพวกเรารวมตัวกัน พวกเราวันนี้ ไม่ได้ต่อสู้ โดยลำพัง พวกผมทุกคนในนาม เอฟ ไอ โอ องค์การสืบสวนการทุจริตซึ่งมีสมาชิกทั่วประเทศเนี่ย จะร่วมกับพวกท่านเป็นที่พึ่งของพวกท่านพวกท่านก็เข้ามา ร่วมกับเราแล้วก็สู้ไปด้วยกัน นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเนี่ย ใครอยากได้เงินคืน ก็ให้ลงชื่อมาว่าเราจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ เพราะ มันเป็นการฉ้อโกงประชาชน นะครับ ดังนั้นอย่างท่านทนายว่า เขาอยากจะลดโทษน้อยลง เขาก็ต้องหาเงินมาคืนพวกเรา ไม่ว่าจะขายที่ไร่ที่นาอะไรก็ช่าง ถ้าไม่มีโทษมันก็จะหนัก ถามว่า บางคนถึงแม้ว่าจะลาออกไปแล้วก็ช่าง ไม่ได้เป็นสมาชิกแล้ว ลาออกไปแล้ว เขาก็เสียตังค์ไปแล้ว ถ้าเขา ตัวผู้นำเนี่ยไม่ตั้งอกฌาปนกิจมา พวกเราทุกคนก็ไม่เสียตังค์ พวกเราเข้าไป ก็อยากที่จะ ได้เงิน ผมเข้าใจนะฮะเข้าใจ แล้วก็รู้เรื่องดีเรื่องของฌาปนกิจเนี่ย เพราะว่า มันจะเป็นอย่างนี้หมด เกือบทุกหมู่บ้านตำบลทั่วประเทศส่วนใหญ่คือทำฌาปนกิจกัน โดยไม่ไปจดทะเบียนเป็นฌาปนกิจเถื่อน เขาก็จะ ไม่ไม่ทำตามกฎหมาย พวกเราก็จะเสียเปรียบอย่างนี้แหละ เหมือนเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าที่อื่นเนี่ยเขายังไม่รู้จัก องค์การสืบสวนการทุจริต ที่นี่โชคดีที่มีท่านประธานเป็นท่านผออำเภอบรบือเนี่ยมาบอกพวกเรา มารู้มาบอกพวกเราเราถึงตื่นตัวก่อน เรารู้ก่อน พอเรารู้ก่อน เราก็มีโอกาสได้เงินคืนก่อน อย่างแม่ สามีตายแล้วใช่ไหมฮะ สามีตายแม่ตาย แต่ก็ยังจ่ายเงินค่าศพให้ให้สามีอยู่ ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวแม่จะไม่ได้อย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันมันไม่มันไม่ใช่มันเป็นการรังแกกันมาก นะฮะผม